ข้อนี้จะเป็นการวัดนะฮะว่านักเรียนเนี่ยพร้อมสอบ TOEIC หรือยัง ไม่ง่ายนะ เพียงแต่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นฐานที่ออกสอบบ่อยมาก ถ้าใครผิดก็แค่ไปซ้อมเยอะๆหน่อย เดี๋ยวมาดู choice ก่อนนะครับ ข้อนี้มี want wanted wanting แล้วก็ to want เฉลยเร็วๆครับ ตอบเป็นข้อแมวเหมียวทำไมเลย KruBird อันดับแรกเลย นักเรียนต้องรู้จักเรื่อง verb เมียหลวงกับ verb เทียมก่อน เป็นศัพท์ที่เบิร์ดคิดเองนะ สมมติ KruBird มีประโยคมาให้บอกว่า The employees were able to meet the project deadline. พนักงานกลุ่มนั้นเนี่ยสามารถทำโปรเจกต์ได้เสร็จทันเวลานะแกเก่งมาก ถามว่ามี subject ของประโยคเป็นคำว่าอะไร subject คือคำว่า employees มี verb แท้เป็นคำว่าอะไร verb แท้ were เก่งมากนะครับ ทุกประโยคเลยนะ ต้องมี subject กับ verb แท้ ต้องมี subject กับ verb แท้ verb แท้เนี่ยเปรียบเสมือนเมียหลวงของบ้าน เมียหลวงมีได้บ้านละกี่คน 5 ค่ะ อันนั้นบ้านไหนฮะ เมียหลวงมีได้บ้านละ 1 คน verb แท้มีได้ตัวเดียว verb แท้คือ verb เมียหลวงมีได้ 1 ตัวมีได้ 1 ตัว ถ้าเกิดจะมี verb ตัวถัดไปเนี่ยมันอาจจะต้องเป็น verb เมียน้อย อย่าง to meet เนี่ยเป็น verb เมียน้อยแบบหนึ่ง ขอไม่พูดถึงแล้วกัน เอาเป็นว่า verb แท้มีได้ตัวเดียว KruBird KruBird แล้วถ้าสมมติหนูอ่ะอยากจะใส่ verb อีกตัว บอกว่าคนงานเนี่ยที่ทำงานแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยอ่ะอยากใส่คำว่า work tirelessly ลงไปเพิ่มอ่ะหนูใส่ work ลงไปหลังคำว่า employee เลยได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่ได้ เพราะถ้าเกิดใส่ลงไปเลยเนี่ย I work tirelessly ตัวเนี้ยมันจะเป็น verb แท้ไปซ้ำกับ were ตัวนี้ผิดเลย verb แท้มีได้ตัวเดียว verb แท้มีได้ตัวเดียว เอาแล้วจะทำยังไง ถ้าเกิดอยากใส่ verb ไปหลังคำนามเพิ่มจริงๆ ต้องเปลี่ยนมันให้เป็น verb เทียมฮะ ต้องเปลี่ยนมันให้เป็น verb เทียม verb เทียมเนี่ยจะเป็น verb ที่ใช้เมื่อเรามี verb แท้ในประโยคแล้ว แต่เราอยากใส่ verb ไปหลังคำนามเพิ่มอีกอะเราก็ใช้เป็นรูป verb เทียมไปซะ verb เทียมจริงๆ แล้วมี 2 ร่าง คือ verb ing กับ verb ช่อง 3 นะครับ ถ้าตามภาษาไวยากรณ์เรียกว่า present par กับ past par ไปดูในบทที่ 13 ของ TOEIC Go ได้นะ แต่วันนี้พูดหยาบๆแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดเป็น wing ing แบบนี้จะสื่อว่าคำนามข้างหน้าทำเอง ถ้าเป็นช่อง 3 สื่อว่าถูกทำ แต่วันนี้ขอเน้นแค่ wing อย่างเดียวแล้วกันทำเองตลอดแล้วกันเพื่อความง่าย ถ้าสมมตินักเรียนอยากใส่คำว่า work tirelessly ลงไป ใส่ work เฉยๆไม่ได้ เพราะอะไรนะ เพราะมันจะเป็น verb แท้ซ้ำกับ were ใช่ไหม เราต้องเปลี่ยนเป็น verb เทียม เราก็เปลี่ยนเป็น wing มาเลย ของเดิมไปเลยก็ตาม work เปลี่ยนเป็น wing มาเลย ไม่ว่าของเดิมจะเป็นอดีต ปัจจุบันอนาคต เป็น working ไปให้หมดเลยนะฮะ เปลี่ยนเป็น working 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 tirelessly แล้วเอาก้อนนี้ไปวางไว้หลังคำว่า employees ฮะ จะได้แบบนี้ครับว่า the employees working tirelessly were able to meet the project deadline ถามว่า working กับ were เนี่ยซ้อนกันไหมไม่ซ้อนนะ เพราะว่า were เนี่ยทำหน้าที่เป็น verb แท้ เป็นเมียหลวง ส่วน working ตัวนี้เป็น verb เทียมเทียม ถือว่าแบบคนละชนชั้น ถือว่าไม่ซ้อนกันไม่ตบกันไม่ตบกันนะฮะ verb เทียมเนี่ยจะขึ้นมาวิ่งเลย และตามหลังคำนามที่มันขยาย ถามว่าระหว่าง were กับ working อะไรสำคัญกว่า เมียหลวงหรือ verb เทียมสำคัญกว่า ต้องเมียหลวงสำคัญกว่า ถ้าจะเลือกตัดตัดได้แค่ working tirelessly แต่เมียหลวงต้องมีนะ ถ้าเมียหลวงไม่มีไม่ใช่ประโยคแล้วนะครับ แต่นี้เขาใส่ลงไปเพื่อจะสื่อใจความว่า พนักงานที่ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยอ่ะเขาใส่ verb เทียมไปเพื่อสื่อว่า พนักงานที่ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะ มันจะแปลว่าที่ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยอ่ะเขาสามารถทำงานเสร็จได้ทัน deadline นะเว้ย ดังนั้นสรุปนะ เอาแบบง่ายๆนะ ถ้าเกิดในโจทย์มี verb แท้แล้ว verb อีกตัวที่หายไปแล้วอยู่หลังคำนามต้องอยู่หลังคำนามด้วยนะ จะเป็น verb เทียม จะเป็น verb เทียม ตอนนี้สอนไปตัวเดียว เอาตัวเดียวคือวิ่งไปเลย ถ้ามี verb แท้แล้วอีกตัวที่อยู่หลังคำนามต้องเป็น verb เทียม ต้องเป็น verb เทียม ต้องเป็น verb เทียมวิ่งเลย มาลอง test กันเล่นๆครูเบิร์ตจะชี้ดู verb แท้ เพราะว่าเรื่อง verb แท้มันยากนิดนึง นักเรียนไปทวนในบทเรื่อง tense ได้นะ verb แท้ก็คือ tense ต่างๆนี่แหละ แต่ใครพื้นฐานเป็นศูนย์เดี๋ยววันนี้ครูเบิร์ตจะชี้ให้ดูก่อนว่าตัวไหนเป็น verb แท้ verb แท้คือ verb ที่ผันได้ อย่างข้อหนึ่งเนี่ยในโจทย์นะ มี verb แท้แล้วคือ was appreciated เห็นไหม was were มันผันได้ แสดงว่าที่หายไปแล้วอยู่หลังคำนามแบบเนี้ยต้องเป็น verb เทียม verb เทียมเราเรียนไปตัวเดียวง่ายเลยวิ่งเลยตอบ leading ตอบ lead เติม s ได้ไหมไม่ได้เว้ย เพราะ lead เติม s เป็น verb แท้ ที่เรียกว่า present sim มันจะไปซ้ำซ้อนกับ was appreciated ตัวนี้ ซึ่งเป็น verb แท้เหมือนกันไม่ได้ ลองใหม่ฮะ ข้อ 2 ข้อ 2 ในโจทย์มี verb แท้มาให้แล้ว คือคำว่า must be reviewed must กับ be เป็น verb ช่วย review เป็น verb หลักรวมกันทั้งก้อนเป็น verb แท้ อันนี้ครูเบิร์ตชี้ให้ดูเลย ทีนี้ verb อีกตัวที่หายไปแล้วอยู่หลังคำนามด้วยต้องเป็น verb เทียมแล้ว verb เทียมเราเรียนอยู่ตัวเดียวตอนนี้ตอบวิ่งเลยคือ showing ตอบ shows ไม่ได้เพราะอะไร เพราะ shows จะเป็น verb แท้ไปซ้ำซ้อนกับ must be reviewed ตัวนี้เลย ผิดนะครับถัดไปข้อที่ 3 ข้อ 3 ในโจทย์มี verb แท้มาให้คือ was selected was were ไงผันได้เป็น verb แท้แน่นอน verb ที่หายไปต้องเป็น verb เทียม เพราะอยู่หลังคำนามด้วยนะครับ เป็น verb เทียมตอบเป็นคำว่า possessing ข้อ B ตอบข้อ A ไม่ได้ เพราะเป็น verb แท้ เรียกว่า present sim ไปซ้ำกับ was selected ตัวนี้ผิดเลย ตอบเป็นข้อ B boy ถ้าในโจทย์ในประโยคนั้นมี verb แท้แล้ว verb อีกตัวที่ตามหลังคำนามต้องเป็น verb เทียมต้องเป็น verb เทียมต้องเป็น verb เทียม มาดูโจทย์ของเราครับ ลักษณะคล้ายข้อที่ test ไปเลย ใน choice เป็น verb หมด ในโจทย์เขามี verb แท้มาให้ยัง มียัง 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 มีแล้วนี่ไง should contact should เป็น verb ช่วย contact เป็น verb หลัก รวมกันจะเป็น verb แท้ verb ที่หายไปต้องเป็น verb เทียม ขยายคำว่า employees verb เทียมเราเรียนตัวเดียวก็คือ wing เลยตอบเป็นข้อ 4 ฮะ wanting แปลให้ฟัง เขาบอกว่าพนักงานที่ต้องการอัปเกรดแล็ปท็อปของตัวเองเนี่ย ควรจะไปติดต่อแผนก IT นะ ตอบเป็นข้อ C ถูกแล้ว A ผิดเพราะอะไร เพราะ A เนี่ยเป็น verb แท้ มันจะไปซ้ำซ้อนกับคำว่า should contact ไม่ได้ wanted ถ้ามองเป็น verb ช่อง 2 ก็เป็น verb แท้เหมือนกัน จะไปซ้ำซ้อนกับ should contact เหมือนกันไม่ได้ ถ้ามองเป็นช่อง 3ได้ไหมถ้ามองเป็นช่อง 3 จริง ๆ มันคือ verb เทียมอีกแบบหนึ่ง แต่มันจะแปลว่าถูกกระทำถูกต้องการ จะกลายเป็นว่าพนักงานเนี่ยถูกต้องการที่จะอัปเกรด ถูกต้องการอัปเกรดไม่รู้เรื่องอะ่ะ ดังนั้นยังไงก็ผิดฮะ ผิดที่ความหมายด้วย ข้อ D dog ก็ไม่ได้ เพราะว่า to verb pure เนี่ยเป็น verb เมียน้อย แต่ขอไม่พูดถึงละเอียดเนาะ verb เมียน้อยหลักๆเนี่ยจะตามหลัง verb เมียหลวง ไม่ค่อยตามหลังคำนามเท่าไหร่นะครับ น้อยที่จะตามหลังคำนามมีบ้างแหละแต่น้อย ดังนั้นไม่เอาฮะ ส่วนใหญ่มันจะตามหลัง verb เมียหลวงอย่างเนี้ย to meet จะตามหลัง were able ซึ่งก้อนเนี้ยจะถือว่าเป็น verb เมียหลวงนะฮะ แต่ว่าในโจทย์ของเราเนี่ยมันตามหลังคำนามน่าจะเป็น verb เทียม wanting มากกว่า ตอบเป็นข้อ C cat ครับ ท้าทายนิดนึงเนาะแต่ว่าเป็นเรื่องที่ออกสอบบ่อยมากๆๆๆ